ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้ครับผมก็ มาสตาร์ทรถครับผมจอดไว้ หลายอาทิตย์แล้วครับผมเป็นโนวาแดดครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสตาร์ทติด หรือว่ามันจะติดหรือเปล่าครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อาการแบบนี้สงสัยคงจะได้เข็นกระตุกครับนะนะ ไปนะนะ เดี๋ยวผมจะลองเข็นกระตุกดูก่อนครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า จอดมาหลายอาทิตย์ครับผม มันได้ขี่ครับ ว่าน้ำมันมันแพงครับนานาผมลองก่อน ติดละ เกือบติดแล้วครับนานะ เดี๋ยวผมเขียนใหม่ มา ดูรอบสองครับ อ้าวติดครับแล้วนะ ทำได้ว่า รอบสองติดครับ บอลเกมเลยครับผม ก็เพื่อนครับนะนะว่ามันได้เช็ดไม่ได้ล้างครับจอดทิ้งไว้มา เกือบสองอาทิตย์แล้วครับผม ครับ วันนี้ก็กระตุกสองครั้งติดเลยครับ วอร์มเครื่องก่อน เดี๋ยววอร์มเครื่องสักพักก่อนครับนะนะ นี่นะมันติดให้ครับกระตุกติดเลยสองครั้งครับ ไป ไปบ้านดีกว่า เรียบร้อยครับผมติดแล้ว อ่านึกว่าเต็มติดแล้วครับนะ ไป เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ครับก็ เดี๋ยวพี่หน้าเจอกันใหม่ครับก็สวัสดีครับ